งานขึ้นบ้านใหม่มจรสามสองและคุณวรรณา ขอกราบขอบพระคุณสำหรับ ผู้ใหญ่ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันที่ห้ามีนา
รวยรวยรวย
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็
ขอบคุณ
เดิมก็
ทุกท่าน อย่างมากมาย
จากวัดบางพลูพระครูโคตรกิติการ
ที่มาร่วมทำบุญนะครับ บางครั้งบางทีอาจจะต้อนรับ ไม่ทั่วถึง ผิดตกบกพร่อง ตรงไหนผมมจรสามสองขอกราบประทานอภัย ขอบคุณไปยังอาจารย์เจจันดีผู้กองพจน์และผู้กองวง และน้องอาร์ม อาปอเจี๊ยบน้องแก้ว ท่านแว่น พี่พงษ์ แล้วก็ ทุกท่านเลยแล้วก็พี่เพลินนะครับที่ ช่วยงานน้องนุ่ง แล้วก็
จะได้กลับคืน
ลุงสิงห์ป้าพึ่ง
ร่ำรวยได้นิมนต์มาฉันเพล
แล้วก็บ่าวในหัวบ่าวคำแร่ กระวันสุธรรมเหมือนฟ้าคนดอย
เพล ต้องมีล่ามนะโยม
แล้วก็เตโช
ปีนี้ในเดือนหกนี่
แล้วก็ บ่าวทินกันหานุและภรรยา
ทั้งงวด
แล้วก็
สิบหกวันสิบห้าวัน
ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอกราบ
เที่ยง เที่ยงของงวดก็
ขอบคุณ ทุกทุกท่านเลยนะครับ
มาฉันเพลแล้วก็มาฉันเพลกันแล้ว
ขอบคุณพี่แต๋วพี่ยิ่ง
แต่ต้องนิมนต์นิมนต์วัดสว่างอารมณ์
และก็
นิมนต์ไทรใหญ่นิมนต์เชือกแล้ว
เสียมโนด ขอบคุณ
นิมนต์วัดนิลเพชร
ตามณีและยายการ และน้าอรุณและภรรยา และบ่าวแจ็คชัยอนันต์บ่าวปัญญา และก็ฟ้าใสศรีอุดร
รวยรวยเฮงเฮง
ป๋าชัยเทพดรงชัย ลุงโพเงิน พี่แต๋วอสม ป้าลีเจ๊ไก่ พี่แหม่ม บ่าวคำแล่ลูกพ่อขุน ไม่ว่าจะเป็น เจ๊วันดี เพื่อนจ้าจ๋า ขอบคุณพี่พร เจ๊เมขอบคุณพี่นางสมรขอบคุณเสียอาร์ตขอบคุณเจนีขอบคุณ เสียเป้และเอ๋และเจ๊แต่ ขอบคุณบ่าวมน กินได้แมนุเกอร์ แมนุเกอร์กินเขาเด้อ กินกันได้อ ขาดเหลือบอกเด้อน้องแก้ว ขาดบอก ดูแลได้เท่า ครับ เดี๋ยวให้หลวง
เปิดให้ดู
ให้หลวงพ่อไปก่อนเออฮะ
เปิดให้น้องดู เอาอย่าง
ผัวไปเขาเอาผัวไปเขาเอาผัวไปเขา อันกินแต่เราบ่สนใจลูกเมีย อะขอให้พ่อติดให้เจริญรุ่งเรืองนาเบียนาเบียที่
<laughs>
อายนางคา ถึงคำลงยิ่งคิดไปหลายอย่างคิดไปเมื่อต่างๆบอกคำสัญญา เหลือแทงบ้านให้สัญญากันให้เบาอ่องอ่อง อ่องอ่องหรืออาจบกลองบ่เห็นแฟนทับเราโอ้ยดอกมีความเจ็บปวดปวดเหล่ามันสิอยู่กับไผคนซอยคนซอยคือถูกเรียบร้อยไกลตาที่ทาง ว่า ผู้พลันชัย
กินเด้อแมนนกเกอร์ แมนนกเกอร์กินเข่าเด้อ กินกันเด้อ ขาดเหลือบอกเด้อน้องแก้ว ขาดบอก ดูแลได้เท่า ครับ เดี๋ยวให้หลวง
เปิดให้ดู
ให้หลวงพ่อไปก่อนเออฮะ
เปิดให้น้องดู เอาอย่าง
ในนามเจ้าบ้านครับผมขอกราบขอบพระคุณสำหรับ นายครับ ทางผู้กองพจน์ครับและก็ ทีมงานมาจะล่อครับเพราะว่าจะเป็นใน พ่อเจี๊ยบ นะครับน้องอาร์มแว่นๆนะครับในทันเพชรทูลนะครับแล้วก็ขอบคุณป้าตุ้ยนะครับทางคนสร้างงานบริษัทคนสร้างงานแล้วก็ ขอบคุณแม่เลี้ยงสมรนะครับนารุ่นนะครับนักการ แล้วก็ศิลปิน ว่าจะเป็นเบาทินกันหานุนะครับเจ้าของหลากหลายผลงานเพลงหมอแจ็คแชนันเจ้าของผลงานเพลงหลากหลายผลงานเพลงครับแล้วก็ทีมงานนักร้องจาก อ่า โลกเล่าอีสานจากการทีมงานของ ในหัวนะเมืองน้ำดำ ขอบคุณน้องโยชินะโยชิขอเสียงหน่อยที่ไหนล่ะ โอ้ยไปหานายนะคนนะ <laughs> ขอบคุณน้องโก้ขอบคุณสำหรับอ่าว่าที่เป็น แม่เลี้ยงนี้นะครับคุณนายนะครับ เออแล้วก็เพื่อนมาจากพูนไอ้บางไงนะจ้าจ๋านะครับ อ่าจ้าจ๋าหมู่เดียวกันตั้งใจเรียนหนังสือครับบ้านเดียวกันหมู่พวกยังมาหามาทีมกัน แล้วก็รวมถึง อ่า ขอบคุณไปยังปาลีนะครับพี่พรและก็พี่เมย์นะครับ และขอบคุณทุกท่านกันแล้วกันครับอ่าวันนี้ วันครับวันนี้ เอาไอ้ก่อนอื่นให้ให้นายมาลองก่อนได้ไหม ผู้กอง เอาสลองเปิดก่อนมูผู้กอง มาจากอ่าอ่าครับให้นายผมลองก่อนครับให้นายลองสักเพลงอ่าสองเพลงสองเพลง
เอาเลยครับผู้กองนาฮาน